Happy birthday to you.
You
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday,
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday,
Happy birthday to you สุขสันต์วัน
สุขสันต์วันเกิดนะ
ครับคุณย่า
ครับคุณย่า
ครับจ้า
ขอให้คุณย่าอะไร
ขอให้คุณย่าสุขภาพร่างกายแข็ง
แข็ง
แข็ง
แรง
แรง
แรง แล้วมีความสุขไหม
ความสูงมี
มี
มีความสุขมากๆนะครับ
ครับ
เดี๋ยวว่างๆเจ้าเมืองจะไปเยี่ยมคุณย่ากับคุณปู่
ไปหา บัว
บัว
ถามคุณย่าดิคุณย่าสบายดีไหม
สบายดีอ่ะ
ได้สบายดีไหม
พูดดีๆค่ะ
สบาย
อาจารย์มิน สวัสดีครับคุณย่าก่อนลูก สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Good night นะ ขอให้คุณย่ามีความสุขมากๆ นะครับ บ๊ายบายก่อน
บายบ๊ายบาย